ผมได้ยินว่าอืมไม่ได้เล่นกอล์ฟจะไม่ได้เล่นกอล์ฟหกเดือนเพราะว่ามีอาการปวดหลังครับอืมคุณหมอบอกว่าไม่มีอาการปวดหลังใช่ไหมครับแล้วทำไมถึงมันเกิดขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าอาจจะเพราะว่าที่ผ่านมาแบบซ้อมหนักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ค่อยได้หยุดพักอาจจะแบบว่าแล้วก็ปวดหลังอยู่แล้วด้วยก็เลยอาจจะทำให้แบบเจ็บมากขึ้นแล้วก็เป็นหนัก
ครับ แล้วก็จะทำอะไรหกเดือนนี้อะครับที่ไม่ได้เล่นกอล์ฟ
ก็อาจจะแบบได้พักผ่อนนอนให้เต็มอิ่มกินแบบไปเที่ยวไปกินของอร่อยๆทำสิ่งที่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็หลังจากหลังจากหกเดือนผ่านไปจะทำอะไรครับจะต่อกับกอล์ฟหรือว่าจะไม่เล่นกอล์ฟแล้วครับ
เอ่อตอนนี้ยังไม่ได้วางแผนค่ะแต่ว่าก็ถ้ามีโอกาสก็อยากกลับมาเล่นอีกค่ะ
โอเคแล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับพ่อพวกพ่อแม่แล้วก็พี่น้องคิดว่าอะไรครับเรื่องปวดหลังแล้วก็เล่นกอล์ฟไม่ได้หกเดือน
ก็ตอนนี้ที่บ้านก็ค่อนข้างกังวลอยู่ค่ะว่าแบบจะไม่ได้เล่นกอล์ฟอีกแล้วแบบจะทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าแบบก็จะว่างแต่ว่าก็ค่อนข้างคิดว่าเขาก็น่าจะแบบดีใจนิดนึงเพราะว่าก็ได้พักหลังจากที่แบบทำงานหนักมาค่ะ
ครับเอ่อขอให้อาการหายไวๆนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ